เหยียบเลยน้ำน่ะ ครับผมอุปกรณ์ถ่ายของถ่ายคลิปนะครับขวัญทอยก็เตรียมแล้วนะครับ ขวัญอันเล่มนี้ด้ามนี้นะครับก็ท่านได้มีเจ้าของหรอกครับ ก็ว่าสิเฮ็ดไปใช้เองนะครับก็เลยว่าเอามาเทสมาลองก่อนนะมันสะบัดมันเอียงบ่ทอยก็อยู่ในกระเป๋าตอนแรก อันย่างมาก็ว่ามันบ่ปานใดหรอกนะว่านะครับแต่ว่ามันเป็นต้นเปื่อยนะครับต้นเปื่อยก็คือต้นบ่มีเปียก อันนั่นนะครับคืออันเปื่อยเนื้อเลย จักเอิ้นถือบ่ถือก็บ่ฮู้ดอกครับเดี๋ยวขึ้นไปมันสิมื่นจักหน่อยแหละครับก็เลยว่าถือทอยมาพร้อมแต่ว่ามันเป็นงาเป็นกิ่งก็สิพอไปได้ว่าซั่นเนาะเอา ครับจังใดก็ลองขึ้นเบิ่งก่อนถ้าบ่ไหวก็ตับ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 นะครับ ครับผมก็สวัสดีนะครับผมพานพึ่งพงทซานประแดกกับช่องกลิ่นเกสรป่านะครับ ก็ เหมือนเดิมนะครับวันนี้ออกมาค่ำๆนะครับประมาณ น่าจะสามโมงเย็นนะครับอ่าเศร้าๆกับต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 ับนะครับตีถ้อยให้พี่น้องอันชาวผึ้งนะครับเอาไปใส่กันนะครับทักมาหกสิบห้าโตนะครับก็จัดไปเรียบร้อยนะครับกระบัดที่นี่นะครับผึ้งก็ ออกมาย่างใกล้ๆนะครับเลาะๆบ้านนะครับก็พ่อ หังหนึ่งนะครับอยู่อันนูนนะครับยอดสูงๆพุ่นนะนะครับกิ่งน้อยๆก็สิลองขึ้นเบิ้งนะครับเบิ้งทรงก็สีหัวปูดๆแน่นะครับก็เป็นว่าถ้ามักนะครับก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับถึกใจก็อย่าลืมกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับเด้อนะครับเวลาผมลงคลิปที่ได้รับชมนะครับงานของพานชลาหน้าตาดีนะครับเรียกว่าดีที่สุดนะครับยืนหนึ่งว่าสั้นเนาะเออเอานะครับจังไดเดี๋ยวที่พาขึ้นไปเบิ้งเลยครับเด้อ อ๋อครับ หลังพอดีๆเนี่ยนะครับ เออ หลังกำลังทำเงินน่ะนะครับประมาณนั้นเออ ครับผม ครบลุกดีแท้ อู้น้ำครับ น้ำยังดีเลย สุดยอดน้ำครับ อุ้ยน้ำงามครับ งามขนาด ทั้งน้อยๆแต่น้ำดีแท้ เออน้ำนิดนึง ครับ เรียกว่าบนน้ำ น้ำน้ำน้ำ กินไม่เอาน้ำเหยียบมันเลยน้ำนะ โอ้ โอ้ยน้ำ น้ำดีน้ำงามครับโอ้โหน้ำบักใหญ่เลยนี่ ครับบริเล่นเล่นครับอ่ะ โอ้เมียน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 นะครับอืมโอเคครับผมเดี๋ยวตั้งกล้องเด้อ เอาจักหน่อยครับ น้ำงามๆนี่ เอาจักนิดนึง ให้เบิ้งน้ำครับเฮ้ย ครับน้ำหกใหญ่ๆเลยโอ้สุดใจครับผมโอเคเนาะครับผม นี่นะครับ เฮ้ย จากไฟหรือถึงตอด โอ้ เฮ้ย น้ำนิดนึงครับผมน้ำเหยียบเยี่ยว น้ำเล็บแมว ตัดก่อน เกาะดีหลาย ขออนุญาตแปลงร่างนะครับใส่ถุงมือเพื่อแปลงร่าง ขยับครบ หนีก่อน จะทุบทุบนะครบก็ได้ อ่อนๆนี่อย่าไปปิ้งกินครับ ไปปิ้ง ปัดกินมันกันครับ อ่า มีเชือกก่อนครับขั้นไฟลุง ใส่ละไฟ โอ้ยนะโอ้ เอ้ย โอ้ ดีสนามก็ได้ เออ เอามีสิไว้ใส่ละ มีดบ่เห็นอีกเว้อ ไว้นี่เออ ตัดแม่มัน เลี้ยง อย่าให้มันตก อ่ะครับน้ำยังงามเลยนี่อู้ เอาไปไปไป อ่ะครับน้ำเอาบ่ เด้อ <laughs> ครับ มีดมีดมีดเดี๋ยวจะเสียบถุงแตกอีก โอ้ยน้ำ หลายแท้ เอาครบลงไปก่อน อ่ะพี่น้องเอ้ย ครับบัดที่นี่ก็ลงต้นไม้ได้นะครับเรื่องใดก็ ถ้ามีเวลาก็สิพาไปเบิ่งอีกถ้าบ่มีเวลาก็จิซ้ำนี่เด้อครับพี่น้องเด้อนะครับแต่ว่าก็สิลองไปเบิ่งผึ้งตอนเขานะครับที่ลูกขาวอากลากนะครับก็สิได้เมียนนะครับโอเคครับลงต้นไม้